ผมจะบอกว่าลัทธิเทียมเท็จเนี่ยมันไม่น่ากลัวเราวิเคราะห์ได้แต่ ไอ้คำสอนเพี้ยนเนี่ยมันน่ากลัวกว่าเพราะมันเหมือนของอะไร มันแทรกซึมเข้ามาแทรกซึมเข้ามาเห็นไหมวางมือบนหัวกระบาลแล้วทำไม ล้มหงายหลัง มีคนถามผมอาจารย์ไอ้วางมือแล้วล้มเนี่ย ทำไมถึงล้มได้ผมว่าคุณไม่ต้องกลัวหรอกผีทำได้หมดอ่ะ คุณไปเปิดพุทธศาสนาวางมือล้มพุทธยังมีเลยใช่ไหมจำได้ไหมอาจารย์เปิดคอร์สเปิดคลิปไปดูพุทธก็มีพุทธก็ทำวางมือแล้วล้มชักแงกๆก็มีหมดร้องไห้ก็มีพุทธก็มี แล้ว คุณบอกว่าที่ล้มของพุทธคือผีหรือพระเจ้าอ่ะ <laughs> คุณบอกว่าอ๋อนั่นไม่ใช่งานของผีแล้วของคุณล้มล่ะของพระเจ้านั่นนะ คุณรู้ไหมผมให้หลักการคุณนะ ในพระคัมภีร์นะ พระเจ้าจะไม่ทำลายสติสัมปชัญญะของมนุษย์ พระเจ้าสร้างสติปัญญาจำไว้นะใบข้าวพระเจ้าสร้างสติปัญญาพระองค์ยังไม่ทำลายความคิดของมนุษย์พระองค์ให้มนุษย์มีอะไรเขียอู้สติสัมปชัญญะ จิงสิ่งว่าไงภาษาไทย สติปัญญาคิดเป็นมีรู้เหตุและผลพระเจ้าจะเป็นอย่างนั้นแต่คุณดูไอ้พวกที่ล้มเนี่ยล้มแล้วทำไมครับ ชักแงกชักแงกแล้วขอโทษนะครับ ถ้าตามหลักพระคัมภีร์นะคนที่เจอพระเยซูคริสต์แล้วหงายหลังล้มตึงเนี่ยหงายหลังล้มอย่างนี้นะหงายล้มปึ้งอย่างเงี้ย มีอยู่สองครั้งเอง อ่ะเคยไหมวางมือแล้วมันล้มหงายหลังใช่ไหมคุณก็ต้องดูพระคัมภีร์ว่ามีพูดไหมถึงหงายหลังล้มตึง มีคนที่เจอพระเยซูสองคนนะแล้วหงายหลังล้มตึงคนแรก จะจับพระเยซู ทหารจะจับพระเยซูคริสต์พอบอกว่าเราคือผู้นั้นทหารนั้นทำไมถอยหลังหงายหลังล้มตึง เห็นไหมคนแรกมันอยากจับใคร จับพระเยซูมันจึงทำไมครับ หงายหลังล้มตึงคนที่สอง เด็กถูกผีเข้า เจอพระเยซูปุ๊บหงายหลังล้มตึงน้ำลายฟูมปากชัก ผมไม่รู้ไอ้ที่วางมือล้มปัจจุบันเนี่ยมันจะจับพระเยซูหรือผีเข้าอ่ะ มันไม่มีอ่ะจริงไหมในหลักว่าผีเพี้ยน คนที่ล้มนะแล้วมีสัญญาเขาไม่ล้มหงายหลังเขาล้มไงปู ล้มก้มหน้าสยบ แล้วหมอบราบต่อใครต่อพระเจ้าไม่ใช่บ้าบ้าบอๆงั้นต้องพี่น้องต้องระวังนะผีเลียนแบบของจริง การงานของผีมีอยู่3อย่างจำได้ไหมอะไรอาจารย์พูดบ่อยๆหนึ่ง มัน ล่อลวง หลอกล่อล่อลวง ล่อลวงเอวาล่อลวงอดัมล่อลวงมันใช้คำว่าล่อลวงผีเนี่ยงานของผีอย่างแรกก็คือทำไม ล่อลวงล่อลวงเข้าใจล่อลวงไหมครับสองงานของผีก็คืออะไร บิดเบือนบิดเบือน บิดเบือนเข้าใจบิดเบือนไหม พระคำพระเจ้ามาเบือนคุณเห็นไหมตอนที่มันเจอกับพระเยซูมันใช้อะไรมาพูดกับพระเยซู มันใช้พระวจนะของพระเจ้าแต่มันทำไมบิดเบือนหลักการบิดเบือนหลักการ นอกจากล่อลวงให้ทำบาปปุ๊บมันทำไมด้วยบิดเบือนหลักการบิดเบือนหลักการเข้าใจไหมนี่คือผีนะคุณก็ดูว่าไอ้พวกเพี้ยนเนี่ยมันจะมาแบบบิดเบือนนะอย่างที่สาม ผีคืออะไรปลอมตัว ผีปลอมตัวจำได้ไหมในพระธรรมวิวรณ์เป่าแต่ปุ๊บบี กษัตริย์องค์หนึ่งขี่ม้าสีขาวถืออะไร ถือธนูเห็นไหมอย่าไปตีว่าม้าสีขาวก็คือใครพระเยซูนะใครบอกคุณนั่นไม่ใช่พระเยซูไอ้กษัตริย์ขี่ม้าสีขาวถือธนูเนี่ยไม่ใช่พระเยซูพระเยซูปรากฏอยู่ในวิวรณ์19นั่นก็ขี่ม้าขาวเหมือนกันพระเยซูขี่ม้าขาวเหมือนกันแต่พระเยซูไม่ได้ถือธนูพระองค์ถือพระองค์ทำไม มีอะไรดาบสองคนออกจากอะไรพระโอษฐ์ของพระองค์เข้าใจความหมายไหมดาบสองคมออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์นั่นแหละตัวจริงเสียงจริงนะนั้นพระเยซูคริสต์ตัวจริงต้องมีอะไรพระคำพระเจ้าออกจากปากดาบสองคมใช่ไหมแต่ตัวปลอมมันถืออะไร ขี่ม้าขาวถืออะไร ธนูและไอ้ตัวไหนถือธนู จงเอาโล่เป็นความเชื่อเพื่อดับลูกศรเพลิงของใคร พญามารคุณก็รู้แล้วไอ้ถือธนูคือใคร พระคริสต์เทียมเท็จ ปลอมตัวเข้าใจไหมมันปลอมตัวอย่างนั้นงานของผีก็คืออะไร ล่อลวง บิดเบือน ปลอมตัววัตถุประสงค์มันก็คือทำลายงานของพระเจ้า เข้าใจไหมทำลายงานของพระเจ้านี่คือเป้าหมายสูงสุดของมันมันลักลอบเข้ามาในคริสตจักรได้ใช่ไหมล่อลวงให้หลงได้แสดงว่ามันเหมือนของอะไรของจริงดังนั้นมิจฉาลัทธิ ไอ้พวกสอนเพี้ยนจะมีลักษณะสี่อย่างหนึ่ง